สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนลนะคะ
ตอนนี้กำลังขับรถอยู่นะครับผมพี่น้อง มื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้มีสิ่งด่วนนะครับผมที่ต้องไปทำเลยก็คือวันนี้คุณแม่โทรมาแล้วพี่น้อง งัวชนว่าซั่น งัวชนแม่ข่อยพี่น้อง บ่ชนหรอก มันมาถืกเรานะ มาตำเรา แล้วเจ็บ แล้วเจ็บ แล้วตีงไว้แล้วว่าอยู่นี่ ก็เลยประมาณนั้นสั่นแหละ มันบ่ได้เตะ ไม่ได้เตะ มันโดดหนีจากหมา หมามันหยอกงัวนะบัดนี้ งัวมันก็เลยโดด มันก็เลยโดดออกจากหมาสินะ บัดบ่เห็นที่แม่นะ มันไปตำเรานะ มาโทรมาพี่น้องก็เลยสิพาเราไปหาหมอด่วนครับอยู่นี่
อย่าไปดูอาการคุณย่าพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าเป็นเพราะว่าเฮาก็ยังบ่ได้เห็นคือกัน
พาไปคลินิก
ได้ยินแต่แม่โทรมา
แม่นครับ โทรมาก็เลยลุกฟ้าวล้างหน้าอาบน้ำมา ฟ้าวมาพาแม่ไปหา สิพาแม่ไปหาหมอครับ ไปพี่น้องไป แล้วแล้วพี่น้อง หาหมอแล้วแล้วบ่
แล้วแล้ว สวัสดีค่ะ
ได้หยังล่ะ
โอ้ ได้ยา
หมอว่าเลย
หมอว่าเอายาไปกินก่อน ฉีดยาเข็มหนึ่ง
เอาฉีดยาเข็มหนึ่งบ่
เออ ย่านบ่ซั่น ย่านเข็ม
เอาคือว่าซั่น ฉีดยา
<laughs> คุณหมอ เข็มหนึ่ง บ่ คุณหมอว่าเอ็กซเรย์บ่ ก็เลยบ่ทันเอ็กซเรย์นะ กินยาเบิ่งซะก่อน
คือไปเอ็กซเรย์เบิ่งเลย
เอา ก็คิดว่าสิบ่เป็นหยังหลายดอก
บ่
มันกระแทกหน่อยๆนึงแหม
บ่ บัดหมอยาให้ยา
ยาหลายแนวอยู่ สามอย่าง สี่อย่าง
โอ้
แต่ยากิน แต่ฉีดยาเลย
ฉีดยาแล้ว
เออ
มานี่ ฉีดยา เขานัดบ่ดิ หมอนัด
บ่ บ่ได้นัด
เขาว่าถ้าอาการบ่ดีขึ้น
แม่นๆ มันอยู่นำเฮาว่าเฮาไข้บ่ ถ้าบ่ไข้เฮาก็จั่งมาใหม่
ไข้นี่หมายถึงเซาปวดบ่
แม่น มันก็เจ็บขัดๆ น่ะนะ
ไป เห็นปะ ง่ายไป ไปพี่น้อง แพทย์อยู่ไหนแพทย์ หมอหาหมอเสียอะไรพี่น้องของแม่ หาคลินิกนะครับ โรงพยาบาลก็อยู่ตรงข้ามคลินิก คลินิกก็อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาล ไปพี่น้อง กลับบ้านนะครับผม ตอนนี้ กลับบ้านจ้า
ซื้อปิ้งปลาไปให้ยายนำ
ฮะ
แม่เอาปิ้งปลาไปให้ยายนำ
ใจได้
น้องอยู่ไสล่ะ
ซื้อหยังกะ
ปิ้งปลา
ไปยาย
ปิ้งปลา ปิ้งปลา
โอ้ย นี่บ่
ปิ้งปลาย้อนไปให้ยายตัวใหม่ ไม้ละ 60 บาท ตัวละ 20
แล้วมักปลาย้อนบ่
แล้วมันก็บ่มีปลาหยังกินได้ล่ะ ปลาน้ำจืด มีแต่ปลาย้อน
โอเค
ปลาดุกเลี้ยงแล้วก็บ่กิน
โอ้ น้องพลอยก็อยู่นี่บ่
โอเค โอเคครับพี่น้อง ไปครับ แล้วไปบ้านยายต่อ ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วครับ
เข้าใจ
ฮอดบ้านยายแล้ว ฮอดโรงเรียนแล้ว ล่าสุดพี่น้อง ได้ซื้อยาถ่ายพี่น้องผู้หนึ่ง หลังจากไป ไอ้แม่อยู่คลินิกเราก็เลยเป็นไปกินข้าวนะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวบัน เสียบท้องผู้หนึ่ง ไปครับ ถึงบ้านยายแล้วนะฮะ ใส่ลงเลยเป็นไงบอกกายพี่น้องดู
แสบท้อง
ฮะ
พี่กับพ่อพี่น้องไม่ได้กินข้าวเช้าเราไปกินก๋วยเตี๋ยวนี่มันเผ็ดมันก็เลยแสบท้องเพราะว่าเป็นเจ้าของเป็นกระเพาะอยู่แล้ว
บันไปยังเขาสอบว่ากินไปยังก็ไปกินก๋วยเตี๋ยว
เอาก็อยากกินเนาะ
ผัวชวนมาเลยอยู่ไปอยู่ไหน
<laughs> ชอบไปกินเขาก็ว่าอยากเนาะเมียก๋วยเตี๋ยวไม่น่าแสบไหม
กำลังที่ย่างขายร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วชีวิตแล้วยังน้อยเดียวโอ้บ่กินก๋วยเตี๋ยวกันโอ้ยเอาอีกแล้วเถอะเนาะ
เอาไว้ซื้ออย่างไม่ยายเอาเจียวหน่อยไปให้ย่าหน่อย เจียวไปเอามาไป
โอเคครับพี่น้องไปน้องน้องเมย์กำลัง ถึงบ้านแล้วจ้ะถึงบ้านโรงเรียนแล้วจ้ะ เจ้าไม่ใหญ่พี่น้อง หอดบ้านแล้วหอดบ้านแล้วพี่ยายเพียงได้
เบิดหมู่คนตัวฉันนะ เบิดหมู่เบิดกองอีหลีจะเว่า
เสียบเสียบ
พื้นมึงอยู่บังหัน
ฮะว่าเพื่อนคอยว่าไหน
เว่าพื้นเลี้ยงลูกพวกว่าเอาเมียว่าได้ลูกได้เต้า
เอาเมียไปเลย ลูกปากไหลเองด้วย
คือเต้าแต่ลูกเขา
ลูกปากไหลลูกปากไหล เศร้าแล้วบ่ไม่ยังไข่แล้วบ่
ใช่ยัง
เอาไปบีบเนี่ยไปบีบมากเป็นไรใครบ่
เอ้ยก็จำเก่าแหละ
เอาคือว่าทำเก่า ไปบีบคือว่าทำเก่า
ตัวอยู่ในตู้เอาไปทำเนี่ย
บ่อยากเลยบักทั่วนี่
อันบักไหนบักไหนมาขายออก
ฮะ
บักไหนมาขายบักตัวเลย
เนี่ยพี่น้อง บ้านที่บ้านยายนะครับ บ้านยายอด
เอาบักทั่วเสียในไปตำกันนะกินได้บ่เนาะ
พูดอะไรว่าใครวะ
บักไหนเอาหมูเจ้า
หืม
บักไหนเอา
บ่
ที่เอามาขาย
ไอ้นายเอามาขายบักทั่ว
ที่เราที่เอาผู้นี้มาขายบักทั่ว
โว้ยเสียทีมันคือสิมาขายบักทั่วเนาะ รับเสียก็คือสิมาขายบักทั่วอยู่นี่เปิดที่กิจการไงมันรถมือสองมือสอง
เสียในมาขายบักทั่วหาเลยเบิ่งบักทั่วแน่น่ะมันกินได้อยู่บ่เนี่ย
แล้วปลูกเองบ่
มันอันนี้มันนั่นซื่อๆมันด่างมันดาวซื่อ
เอ้ย
ๆวันละ10 บาทนี่
จากว่าหลัง
โอเคครับพี่น้อง มาหอดบ้านยายแล้วเอาไอ้ยังให้ยายก็
ปิ้งปลา
ซื้อปิ้งปลามาฝากยายกันพี่น้อง
ปิ้งปลาย้อน
แล้วก็ ปิ้งปลาย้อนปิ้งปลาย้อนปลานี่เนาะปลาหยังก็ปลาแม่น้ำบ่
ปลาซี่ปลาแม่น้ำซี่
เออที่เขากินที่ดี
เออที่เขากินอยู่บนเนาะ นะโอเคพี่น้องก็สิกลับบ้านไปส่งคุณแม่แล้วเนาะครับเนาะ เป็นไงอาการฉีดยาแล้วเป็นไงครับประมาณนี้แต่ยโสนี่ฉีดยาแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงประมาณแต่ยโสบ่
ประมาณครึ่งชั่วโมงดีคัก
ฮะ
<laughs> ดีคักเศร้า
นี่ดีคักแนวใดอย่าว่าดีแบบเจ้าบ่อยากเอ็กซเรย์เด้ เจ้าบ่อยากเอ็กซเรย์เป็นบ่
เอากับ บอกกับว่าอยากเอ็กซเรย์เพราะว่าบ่อยากเอ็กซเรย์น่ะนะกินยาซะก่อนหมอก็ว่าอยู่
หมอก็วางไดแล้ว
หมอก็ว่าฉีดกินยาเบิ่งซะก่อนก็ได้หมอว่าจังซี่
หมอถามว่าจะเอ็กซเรย์ดูไหมจังซี่บ่
เออหมอถามสองอย่างนั่นล่ะว่าสิเอ็กซเรย์เบิ่งบ่หรือว่าสิฉีดยากินยาก่อนแม่ก็เลยว่า
ตอบ เขาวางได
ฉีดยากินยาก่อนบ่อยากเอ็กซเรย์ปานใด
อ๋อสิกินยาเบิ่งก่อนฉีดยาเบิ่งก่อน
แม่นแม่นเพราะว่าเอ็กซเรย์ดูๆมันก็บ่ดีอะนะ
มันต่ำมาจากมือแล้วงัว
หามื้อ
เหตุที่มันต่ำเป็นไงก็ว่าฟังกันดู โทษที่โทษมาข่อยไหมว่าฟังบอกพี่น้องฟังกันดู
เอา <laughs> เอาก็เห็นงัวมันกินหญ้าอยู่ข้างรถป่านนี้ว่าสิไปเก็บเห็ดแล้วก็เลยพาได้ไปก็เลยไปเก็บหญ้า
เออ
น้ำไม่ยลาบออกให้มัน
อ๋อคือตามที่จริงแล้วก็คุกมุกมุนอยู่กับงัวอยู่ใกล้กันได้อยู่แล้วมันว่ากับงัว
แมน แมนบ่เป็นหยังง่วนมันง่วนเจ้าของบ่เป็นหยังมันฮู้พอดีมันตื่นอีชาแนลอะนะอีชาแนลมันมักโชว์
มาช่วยแล้วเลย
เอามันมักโชว์คือมันแลนไล่นั่นไล่นี่ไล่ไก่แน่ไล่แง่แน่ไล่งัวแน่มันอ่างนะมันอ่างเจ้าของ
เออคือกูเป็นเจ้าของ
แม่ก็ตั้งรักบ่ทันแล้ว มันกระโดดใส่งัวงัวมันก็เลยหลบ
ถือใช้บันถือ
มันเต้นมันมาถือมันมากระแทกแม่แม่
บักแอวบ่ ถือใช้ถือช่วง
บ่ ถือไล่ถือช่วงไล่บานไล่ข้างซ้ายมันก็เลยไปกระแทกรถเพราะว่าแม่เอียงหลบมันหลบบ่ทันอยู่แล้ว
มันมือแรกเป็นไงมือแรก
เพราะว่าเขาทางหลังมือแรกว่าเจ็บแล้วมือแรกว่าเจ็บปานใดมือที่สองมัน
เจ็บ
เจ็บแน่
ไปเจ็บย่ำเจ็บเฮ็ดบ่มันเจ็บ
ไปเจ็บเห็ด
ใช่ไหมก็เลยเจ็บ
เจ็บ
เลยใส่แห้งเลยใส่ยังเลยยกยังอยู่บ่
เจ็บอยู่ บานนี้ไปให้สะกอนอยู่ไปใส่ปุ๋ย ไปใส่ปุ๋ยก็บ่ใส่น้ำมูดอกยกสอบปุ๋ยบาดมันคัด ยกสอบปุ๋ย
โอ้มันขัดมันคือจังมันนั่นมันจะอยู่ต้องขัดเนาะ
แม่มันขาดบานนี้ ก็เลยมือที่สาม มือที่สามนี่ก็เลยไปหาหมอน้ำว่าเป็นน้ำมันเด้หมอน้ำมนต์
นี่แหละพี่น้องนี่เห็นบ่ล่ะ เราบ่ไปหาหมอเลยแม่ข่อยเราไปหาหมอหยังแหล้วหมอบีบหมอนวดจังซั่นนะไปคลายเส้นไปซั่นนะ
บา บานนี้ไปหาหมอบ่หอนไปหาหมอน้ำมนต์พูดมันโคกนักโก แล้วไปหาหมอนวดต่อให้เพิ่นไปค้ำเบิงเส้นว่ามันพลิกมันหยังบ่
เพิ่นค้ำแล้ววางได้บัด
แล้วก็ว่ามันบ่พลิกดอกดีอยู่ว่ามันบ่พลิก
เอาหมอผู้ใดสนะว่ากระดูกเรา
เออแล้วกันนั่นละหมอผู้หมอเส้นแล้วว่ากระดูกร้าวไปสองเส้น
บัดนี้ข่อย นึกว่าจะไปหาหมอคลินิกแล้วว่าสิไปเอ็กซเรย์เบิ่งนะอยู่ของหัวมันลาวบ่บ่เอ็กซเรย์พี่น้องแม่ข่อย
<laughs> อ่า
ข่อยบ่ได้อยู่นำเพราะว่า ไปฮอดหมอแล้วก็ หมอว่าไอ้แม่ว่าหมอสิมาประมาณเที่ยงครึ่งว่าซั่นทุกข่อยไปฮอดเที่ยงเนาะไปกินข้าวก่อนสินะแม่กินแล้วทุกข่อยบ่กินข้าวเช้านะพี่น้อง ตื่นมาก็แพ็คของมาแล้วเนาะ
หมอก็ได้มาตรวจอยู่ไสแม่ก็มาหมอก็เข้าไป
เอามาเที่ยงเบิ่งเวลานั่นเที่ยงกว่าเด้
อ๋อหมอมาพอดี
หมอมาเที่ยงครึ่งหมอเขาบอกแล้วว่าพนักงานเขาบอกว่าหมอมาเที่ยงครึ่งแต่ว่าจริงๆเรามาเที่ยง10กว่านาที
เคสเจ้า อ๋อก็คือ
แล้วย่างออกมาจากโรงพยาบาลน่ะเที่ยง10กว่านาที
ยายยังมา
บ่แม่น
เดี๋ยวนี้แม่ขอถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปอยู่คุณยาย
ยายว่าเป็นหยังรถบ่ติดบ่เลย
เออ
มันดังควายบ่เสียงรถดังควายบ่
คือนานไปยายว่าคือนานไปแท้
เป็นหยังมันบ่ติดบ่ยายว่า
ว่ามันรถบ่ติด
สิไปแล้วสิไปแล้วยาย
ซักไม้คนเฒ่ามาถาม
โอเคครับพี่น้องนี่แล้วเนาะกับสาเหตุที่วันนี้ก็รีบออกมาจากแต่เช้าเลยนะครับก็ฟ้าวแพ็คของปุ๊บๆกับฟ้าวมาว่างัวส่วนแม่แม่โทรบอกกันกะทาฟังเบิ่งเนาะจังใดก็จัง
ฟังเบิง
จังไดก็จังโทรบอก
แม่คิดว่ามันสิบ่เป็นหยังหลายบอกบ่ฮู้ในกิ้งอยู่นั่นนะ
ถ้าบ่ไข้ก็ยังโทรบอกจะพาไปเอ็กซเรย์
สิเอ็กซเรย์
สิพาไปเอ็กซเรย์เบิ่ง
ไปกินยาเบิงฉีดยาเบิงแต่ว่ารู้สึกว่าฉีดยาแล้วมันไข้อีหลีแหละ
ที่แรกคือว่า
บ่ได้กินยาเด้เนี่ย
บ่ตอนไปนี่พี่น้องบ่ได้ถ่ายไว้เพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ฉีดยาเพิ่นว่าไปหยังไปหยังไปหยัง
บ่ฉีด บ่ฉีด
ไปหยัง
แต่ว่าไปฮอดหมอหมอว่าขึ้นเตียงเลยก็เลยขึ้น
บ่ว่าย่านเข็มบ่
ย่านเข็ม
เฒ่าแล้วเด้คือย่านเข็ม60ปีหน้าปีหน้าปีหน้าเท่าไหร่ล่ะ
อยู่แต่ว่าบ่ค่อยไปหาหมอตัวพี่น้องบ่ค่อยมักหมอ
ปีหน้าได้เงินเดือนบ่เฒ่าบ่
ค่อยเป็นหยังแม่นปีหน้าก็ได้เงินเดือนผู้เฒ่าแล้วคิดในใจแล้วว่าได้เงินเดือนผู้เฒ่าเดือนแรกปุ๊บสิซื้อของไปทำบุญให้หมดเลย
มักทำบุญพี่น้องคุณแม่มักทำบุญเด้อ
สิซื้อของไปทำบุญให้หมดเลย
มักเฮ็ดบุญน้ำข้นมักเฮ็ดบุญมาทำบุญไอ้ดูไฮอยู่หน้าพื้นที่กว้างๆอ่ะเขาเจ้ามาลักเอาปลาลักหยังก็ให้เขาเจ้าซ่าให้เขาเจ้าซ่า
เขาเจ้าบ่มีกินให้เขาเจ้าปันเขาเจ้าไปกิน
แม่ค่อยว่า ถ้าพูดเลยถ้าพูดเขาเจ้าโอ้
เขาเจ้าแพง
โอเคโอเคครับผมพี่น้องนี่นะพี่น้องถ้ายังไงถ้าแม่ไม่หายก็เดี๋ยวแม่ก็จะโทรมาครับผมเราก็จะพาไปหาหมอไหมนะครับเนาะไม่กินรอบมังกร
เดี๋ยวค่อยไปเอ็กซเรย์
คอยไปเอ็กซเรย์บ้างเนาะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ถ้ามีสักวันแล้วผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องอะไร
โอ๊ดเยาว์ ชาแนลนะคะ
โอ๊ดเยาว์ ชาแนลครับพี่น้องครับแล้วก็โอ๊ดเยาว์ ชาแนลแฟนเพจนะฮะโอเคครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ